สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับแล้วอยู่กันที่รถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยว่าเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพร้อมไหม
วันนี้พาชมกับรถประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรอีกหนึ่งคัน
ชอบมากนะเพราะว่ามันใช้งานได้จริงนะ
นะครับ ถูกไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นว่าจะไฟจะชาร์จไหมนะครับคันนี้เป็น Toyota CHR นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว High ตัว
อืม
Hybrid
ท็อปสุด
หรือเรียกง่ายๆคือท็อปสุดของ CHR แล้ว
ไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้ว หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อน
คันนี้ปี
หมื่นเดียว
คันนี้ปี สองพันยี่สิบ
ครับ
รถมือเดียวป้ายแดง
อืม
นะครับรถวิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น
ใครคันนี้นะ สารตั้งต้นชั้นดีเลย
อ่า
แบรนด์โตต้าแบรนด์หลัก
ครับ
สีขาว รุ่นท็อป วิ่งน้อยถ้าอยากจะเอาไปวิ่งใช้งานจริงๆก็แสนห้า ก็ตั้งหลักคันนี้ห้าหมื่นโลเอง
ใครเอาไป คนเอาไปซื้อขับแก๊ปขับโบ๊ะอ่ะดี
คือคือคุ้มไงเพราะว่าคันนี้มันเป็นไฮบริดแล้วเป็นสี่ฮิตรุ่นท็อปแล้วและส่วนใหญ่เนี่ยไอ้รถสายทางเลือกแบบนี้นะ
อ่า ครับ
วิ่งเยอะ
ใช่
แต่คันนี้ห้าหมื่นโล
ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรมีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็ม
ครับ
ที่สำคัญนะพอมันเป็นไฮบริดของ Toyota
อืม
Toyota เขารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปี
ครับ
ใช้กันแบบยาวๆไม่ต้องนึกไม่อะไรสบายๆสิบปี
อืม
พอใกล้จะหมดเปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรี
เสียค่าทำลายสองสามพัน
อ่ะ
อ่ะให้อะไรบ้าง
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
มีประวัติการผ่อนดีฟรีดาวน์
อืม
ประวัติการผ่อนดีคืออะไรสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
ผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีฟรีดาวน์ครับ
อืม
ค่าจัดค่าโอนผมฟรีให้ไม่มีค่าใช้จ่ายจะอยู่แห่งหนตำบลไหน ก็มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้
ใช่ครับ
ฟรีหมดหรือถ้าจะซื้อเงินสด หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้เลยพี่มัดจำ สามหมื่น
อืม
ที่เหลือรับหน้าบ้านไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดผมลดบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ
รถมีเล่มเลยนะ
ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทให้
ครับ
ผมไม่ได้เอาไปรวมในยอดจัดไม่ได้เอาไปบวกดอกเบี้ยเราจ่ายตังค์ให้
ครับ ใช่ครับ
วารันตีซ่อมศูนย์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล
ใช่ครับ
ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันสิบปี
อืม
บริการฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วไทยไม่จำกัดระยะทาง รถเสียยางแตกแบตหมดรถวิ่งไม่ได้น้ำมันหมด มี call center ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
วันรับรถเติมน้ำมันให้เต็มถังครับบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง
พันโลก็ไป
ไปหมดสนใจอยากเป็นเจ้าของโทรหาโอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าจะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการครับ
นี่ครับแท็กแอดมั่นเขียวมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะไลน์คุยกันนะครับ ผมมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้ครับหากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านหนึ่งแสนบาท
อ่ะไปดูที่ฝา CHR ตัวท็อปไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล สีขาวรุ่นท็อปครบเลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนหมื่นเดียวมาไล่ดูดีฝ่ารถพร้อมนะตอนนี้นะเหลือแค่ไปเติมน้ำมันเต็มถังขัดเคลือบสีพร้อมเดินทางอาจจะเก็บงานลงวงลงแว็กขัดเครื่องอีกหน่อยนึงจบเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าอุ้ยแต่ไฟหน้าใสๆเลย
คันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะวิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับเข้าสู่ตลอดทุกระยะปี สองพันยี่สิบ ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเครดิตดีผมขอลดได้อีกสิบสตางค์ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เอาเป็นว่าถ้าพี่หาซื้อรถใช้งานที่สวยที่ไมล์น้อย
อืม
ที่การันตีดีๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ oatarthomecar ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
อ่ะหัวน็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดนะครับเดิมๆสบายใจได้แล้วดู ลูกยางแท่นเครื่องต่างๆรอยแต้มมาร์คฝาวาล์วท่อวาล์วต่างๆอุปกรณ์ต่างๆสวยสมบูรณ์ทั้งหมดผมบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์ทั้งหมดสบายใจได้นะรถตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิมไม่มีชนดูฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่เคยแกะถอดฝากระโปรงเดิมติ๊กเกอร์ครบมอกครบทั้งหมด
ครับ
สบายใจมีชนหนักแต่ต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนและจ่ายค่าเสียเวลาให้หนึ่งแสนทีเด็ดที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ครับ
วันเอารถไปส่งแล้วใช้คำว่าไม่ถูกใจ
อ่ะ
ไม่ต้องรับรถ
ไม่ถูกใจไม่ต้องรับรถพี่ไม่เต็มใจไม่ถูกใจที่จะเสียเงินซื้อรถคันนี้พี่ไม่ต้องรับผมบังคับพี่ไม่ได้อยู่แล้วสบายใจได้แน่นอน
อืม
CHR ตัว High คือตัวท็อป Minor Change หลังคาดำเงาจากโรงงาน
ครับ
แม็กลายใหม่แล้ว
อืม
นะครับแม็กเป็นตัว change แล้วอันนี้เป็นแม็กขอบสิบเท่าไหร่ สิบเจ็ด ยางใหม่โอตานิให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมดูยางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่ใช้ได้อีกยาวๆนะครับสบายใจได้แน่นอน สัญลักษณ์ไฮบริดยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะ จอดรอถ้าแบตเตอรี่พลังงานในรถมีมันก็ใช้เป็นระบบไฮบริดไม่ต้องเครื่องยนต์เวลาวิ่งนะครับถ้ามีไฟก็ใช้ระบบไฮบริดแต่ถ้าไฟในแบตเตอรี่หมดมันก็จะสตาร์ทรถปั่นไฟกลับมาไว้ที่แบตเตอรี่ใช้งานง่ายนะครับกระจกมองข้างสีดำ high gloss
อืม
พร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างให้เรียบร้อย
ครับ
แก้มซ้ายเงาวับ
ใสใสเลย
แก้มประตูหน้าซ้ายเงา
ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น
ประตูหลังซ้ายเงา
ครับ
สะโพกหลังซ้ายเงาโอ้คันนี้ไม่มีรักยิ้มเลย
ไม่มีรักยิ้มนะ
ทีมงานมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อยโอ้โหดูคันนี้ คันนี้เงาสวยเลยนะดูดิเงาวับแล้วโดนไฟไปนี่โคตรหล่อ
อืมเอ้าขอดูแผงข้างหน่อย แผงข้าง CHR โคตรสวยเลยผมบอกเลยโคตรสวยเลยแผงข้างดูทำดีไซน์ ดี ดีกลิ่นหอมคันนี้ภายนงภายในดีเบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อยตามอัตลักษณ์เขาเลยอย่างที่ผมบอกว่าอะไรเพราะตัวท็อปหลังคาดำ จอมีไฟ แบบนี้เป็นกระจกมองหลังเรียบร้อยมีกระจกมองข้างเรียบร้อยนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้ว หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทผ่อนหมื่นเดียวเครดิตดีฟรีทุกอย่าง
ล้อหลังเป็นดิสเบรกสี่ล้อให้เรียบร้อย ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นแล้วดูช่วงล่างดิคันนี้รถพร้อมๆเนี่ยช่วงล่างผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยวันส่งมอบนี่เดี๋ยวล้างอีกรอบนึงขัดสีฉวีวรรณอีกรอบนึงแล้วเคลือบ เหมือนเดิมนะใครรับรถก่อนสงกรานต์นี้ ผมแถมเคลือบแก้วเต็มระบบให้เงาฉ่ำๆแบบยันหลังคาเลยเนี่ยสีขาวกับสีดำเนี่ยพอเจอเคลือบแก้วไปเนี่ยละ
เงา
เงากระโดดกระเด้งอ่าแอดมินเราชอบพูดเงากระโดดกระเด้งนะครับ
ใช่ ดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าเบาะหลัง อยู่ในสภาพเรียบร้อยแผงเผิงดีทั้งหมดนะครับไปดูเบาะนี่เบาะหนัง ไม่มีแตกหักหนังเจาะรูเรียบร้อยแล้วดูดีไซน์พวกเมกะลงเมกะไลท์ดินี่เห็นไหม ดีไซน์เมกะไลท์แล้วดูแผงข้างเขาเนี่ยที่ทำดูดิ มีลงมีรอยมีดีทรงดีไซน์ครบผมบอกสวยสวยเลยสวยเลยจริงๆ
คันนี้คันนี้คือตัวท็อปนะ
อืม
มันมีไฮบริดมันมีตัว mid ตัว high ตัว high คือตัวท็อปจะแตกต่างในรายละเอียดนิดหน่อยเดี๋ยวผมพาไปชมว่าตัว high ต่างยังไงตัวท็อปสุดแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันสิบปีท่านสบายใจได้ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซี เอช อาร์ เป็นรถที่ช่วงล่างดีมาก
อืม
ขับขี่ดีเกาะถนนดีประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ
ไฟท้ายสวยๆเออไฟท้ายเป็นรูปไฟท้ายเขาคล้ายๆ
แอล อีดี
Civic เอฟ ซี นะอ่า
อ่าไฟท้ายดีไฟท้ายดี
ทรงดีสัญลักษณ์ไฮบริดกล้องถอยให้เรียบร้อย
โลโลโก้ไฮบริด ครับ
นะครับโลโก้
อือฝาท้ายใหญ่ๆ สวยนะดูดิ
คือมันเป็นรถแฮชแบ็กครับนี่นี่ดูฝั่งขวาก่อนนี่นี่นี่เม็ดอาร์คมีครบเลย เห็นชัดทุกเม็ดนะครับรับประกันว่าไม่มีชนแน่นอน หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายก็ไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เมกะไลท์ล่างอุปกรณ์ต่างๆคู่มือคู่มือครบอยู่
น้ำยาเติมล้อ
น้ำยาเติมล้อ
เครื่องสูบลม
เครื่องสูบลมครบ
แม่แรง
แม่แรงครบ
ตัวขันมีครบหมด
มีครบหมด
ยางอะไหล่มีไหม
มีครบหมด
โอเค
หัวน็อตไม่เคยแกะถอดสบายใจได้ตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิมคือตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไม่ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนหกสี่เก้าค่าเสียเวลาหนึ่งแสนตอนนี้ไล่มาเนี่ยรถไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นรวมถึงฝาท้ายรวมถึงกันชนหลังเดี๋ยวไล่มาดูสะโพกกันหน่อยดีกว่า
นี่กำลังยืนดูอยู่เนี่ยว่ามีอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มียิ้มใช่ไหม
มีรอยตรงนี้นิดนึง
อ่ะเดี๋ยวเคาะเอา
อ่าเดี๋ยวเคาะเอา นะครับมีรอยตรงนี้เอาตรงนี้มีเคาะยิ้มหน่อย เดี๋ยวเคาะเอาเคาะแบบไม่ต้องทำคือรถมันมีโอกาสนะไอ้ตรงลักยิ้มรอยอะไรพวกนี้มันเกิดจากคนอื่นเวลาเราไปจอดรถในห้างเปิดประตูมาปึ้งเป็นรอยแต่ว่าผมทำแบบไม่ต้องทำสีได้นะครับคันนี้สวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ CHR ตัว High ปี สองพันยี่สิบ ที่
ครับ
อันนี้เขาเรียกขาวมุกเนาะ
อืมขามุกขามุก
ขาวมุกขาวมุกอ่ะมีมีมีเม็ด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 ขาวมุกนะครับ
มีมุก มีมุกเรียบร้อย แผงข้างเรียบร้อยดีทั้งหมดสวยสมบูรณ์ เบาะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าหลังคานี่มันเป็น เอ้ย หลังคานี่สวยนะอ๋อหลังคานี่เขาเป็นแรปเลิมจากโรงงานเลย เรียบร้อย ไม่มีเจิมใดๆทั้งสิ้นนี่ อ่าเป็นสติ๊กเกอร์จากโรงงาน
เป็นเป็นดำเงาเฮ้ยเป็นสติ๊กเกอร์หรือเป็นทำสี
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
อ๋อเหรอเออคันนี้เป็นสีดำเงาจากโรงงานนะ
อ่า ไปดูบอกคนขับบ้าง
เป็น minor change ตัว High เป็นแม็กลายใหม่แล้วเป็นหลังคาดำเงาแล้วภายในใหม่แล้ว คันนี้กลิ่นดีมาก
กินดีแผงประตู
เปิดมาภายในโอ้โหดูแผงชอบแผงประตูแผงประตูสวย
แผงประตู ออโต้สี่บาน แผงข้างและดีไซน์ของเขาดีอ่ะ ดีไซน์ของเขาดี ดูรถพร้อม คอนโซล คอนโซลเป็นดำน้ำตาลนะ คอนโซลกลางเป็นดำน้ำตาล คือท็อปสุด เอาเป็นว่าไป search ดูใน YouTube ก็พิมพ์ไว้เลยว่า CHR ตัว High ตัวท็อปสุดแล้วไม่มีท็อปแบบนี้แพงที่สุดในตารางแล้วว่ากันตามตรง
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทผมฟรีประกันให้
ครับ
ฟรี ค่าจ่ายค่าโอนน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถให้
ค่าจ่ายค่าโอน
ส่งบริการส่งฟรีถึงทั่วประเทศทั่วประเทศหมดนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่ครับ อืม
หากวันเอารถไปส่งรถไม่ถูกใจคนจ่ายเงิน
ไม่สวย
ไม่สวยเหมือนที่คุยเลย
ไม่ต้องรับรถ
ไม่ต้องรับรถ
ขอฝากเบอร์โทรหน่อยพี่โอ๊ต
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าเรามีตัวตนอยู่บนถนนข้าวหลาม search ใน Google เจอ oatarthomecar นี่โอ๊ตนี่อาร์ตไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพใดๆทั้งสิ้น
ผมทำเต็นท์รถมาประมาณสิบเจ็ดปี
ใช่ครับ
อยู่ที่เก่ามาประมาณสิบห้าปี
ครับผม
ย้ายที่ใหม่มาถนนข้าวหลามตรงเนี้ยไล่กว่ากว่าไล่ครึ่งเนี่ยประมาณสองปี
ครับ
มาดูชัดเจนครับมีใบทะเบียนพาณิชย์ถ้าลูกค้าบางคนไม่กลัวกลัวเฮ้ยมิจฉาชีพพี่สังเกตง่ายๆนะ มิจฉาชีพแบบมันไม่ขายรถราคาปกติหรอก
อืม
อย่าง
ไม่ขายราคาปกติ
เออไม่ขายราคาปกติเช่น
มิตรมันจะขายถูกถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ตัวเนี้ยพี่ search สมมติพี่ดูในเน็ตมานะมันขายกันห้าแสนกว่าหกแสนกว่ามิจฉาชีพมันขายพี่แสนห้า
หก สามแสนแค่นั้น
เออไม่เกินดีไม่ดีเอาแบบเล้าๆอ่ะแสนเอาถูกๆเอาไม่หลอกคนโลภพี่คือมันไม่มีมิจฉาชีพคนไหนมันขายแพงตามปกติอยู่แล้วผมมีหน้าร้านชัดเจนอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วแห่งประเทศไทยชมรมรถยนต์มือสองชลบุรีนะครับมีสถานที่มีใบทะเบียนพาณิชย์มีใบพัดของเก่าครบชัดเจนถ้าเชื่อมั่นเชื่อใจซื้อได้เลยออนไลน์แต่ถ้าไม่เชื่อใจอยากเห็นรถตัวจริงจะมาดูตัวจริงก็ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะส่งที่ลาดกระบังอีกหนึ่งคันรถคันละหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทลูกค้าเซ็นไฟแนนซ์แบบไม่ต้องมาดูรถไฟแนนซ์ผ่านเตรียมให้จัดส่งเพราะอะไรรู้ไหมพี่
เอาถูกถูกเอาให้
ไม่สวยไม่ต้องรับรถผมไม่เอาเงินเล็กน้อยมาแลกกับชื่อเสียงผมแน่นอนไปดูภายในกันดีกว่า ฟิล์มคันนี้ฟิล์มสวยนะ ฟิล์มดำสวยกริบภายในหอมๆนะครับ แผงข้างสวยๆห้าหมื่นห้าพันโล หัวเกียร์ CHR นี่มันไม่ค่อยมีรุ่นอื่นมีนะไอหัวเกียร์แบบนี้ไม่ค่อยมีนะ หัวเกียร์เล็กๆแบบนี้ไม่มีสตาร์ทก่อนป้า สตาร์ทแล้วอาปิดประตูเครื่อง เครื่องยนต์ไฮบริด นี่ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหนึ่งกิโล
ครับ
ต่อไปเปิดแอร์ครับ ไม่งั้นจะขาดอากาศหายใจ ดูดูดูลดราคาหกแสนกว่าบาท ได้เป็นแอร์ Duo เรียบร้อย
แอร์ออโต้ซ้ายฝา
แอร์ออโต้ซ้ายขวาให้เรียบร้อยหน้าจอ
อุณ
touch screen ชัดเป๊ะ
อุณหภูมิแยกใครแยกมันได้เลย
อ่า หกแสน หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ฟรีดาวน์ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย กว่าบาท ไม่รวมประกันชีวิต รถออกปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เล่มสีขาวดำจากโรงงานครบ
ครับ
ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ กิโล
ครับ
ทะเบียนนี้เลย เจ้าของลำดับที่หนึ่งหมายความว่าไง
ซื้อเงินสดมีเล่มเลย
มีเล่มเลยซื้อเงินสด เพราะว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์เนี่ย มันจะเป็นลำดับที่สองมือเดียว
ลำดับที่สองใช่ครับ
นางสาววาสนาเอี่ยมระอ
อ่ะ
นะครับ รถพร้อมๆ
รถพร้อม หกสี่เก้าผ่อนหนึ่งหมื่นเครดิตดีฟรีทุกอย่างไม่ต้องใช้เงินรายได้สองหมื่นกว่าบาทผ่อนดีเครดิตดีไม่แท็กซิ่งก็จบแล้ว
Cruise Control Multifunction
ครับ
พวงมาลัยหนังจับกระชับมือนะครับ ปุ่ม Start Stop เครื่องเสียงพอดีนะ เครื่องเสียงกำลังดี
อืม
ทัศนวิสัยดีมันเป็น crossover คือจะสูงกว่ารถเก๋งหน่อย
ครับ
นะครับ แต่ว่าไม่เท่าฟอร์จงฟอร์จูนผู้หญิงขับได้ในเมืองนี่ชิวๆแอร์แบ็ก
ใช้งานได้เลย มี
เพียบ โอ้โหแอร์แบ็กฟรี
แล้วดูคอนโซลนี่มันตัดน้ำตาลอีกแล้ว
อ่ามันมีน้ำตาล
มันมีดำดำดำ high gloss แล้วก็หนังน้ำตาล
เสียงดูเอ้ย
ก็สวยดี
เสียงดูมันเหมือนเหมือนเครื่องเสียงมีซับวูเฟอร์นะ
ต้องเครื่องเครื่องเสียงดี
เบรกมือไฟฟ้า การลื่นไถลพร้อมเบรกโฮ อี วี Mode ให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกล้องถอยกันหน่อยชัดไหม กล้องถอยชัดเจนนะครับเครื่องเสียงดี
ครับ
ทัศนวิสัยเยี่ยม แบรนด์โตโยต้า แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน สิบ ปี
ครับ
ภายในสะอาดสะอ้าน ไม่มีแตก ไม่มีหักอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
คือถ้าไปส่ง
ไม่ถูกใจ
แล้วไม่ถูกใจ
อืม
ไม่สวยเหมือนอะไรรีวิว ไม่เห็นเหมือนที่มันสองคนโอ๊ตอาร์ตโม้ไว้เลยวะ
อืม
ไม่ต้องรับรถครับพี่
ครับผม
ผม
ซื้อจัดไฟแนนซ์มัดจำสองพันส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านซื้อหรือจะซื้อเงินสดมัดจำสามหมื่นส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านคันนี้นะหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทมัดจำสามหมื่นหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทของแถมตามรีวิวสงสัยตรงไหนดูรีวิวหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมโทรมาหาเราได้เลยพร้อมรับพร้อมบริการจะวิดีโอคอลจะเข้าไปดูที่เพจเราจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราจะแบบไหนบอกโทรมาได้เลยฝากเบอร์
ครับ ได้หมดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เบอร์อาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้าจะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการครับผม
รถสวยๆ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงกับ CHR ตัว High ปี สองพันยี่สิบ
ใช่ครับ
ห้าหมื่นห้า พันสามร้อยกิโล
นี่แหละทีเด็ดที่สุดคือห้าหมื่นกว่าโล
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ